เปิดโลกยางวันนี้พบกับตอนการสงเคราะห์ปลูกแทนแบบผสมผสาน แม้ประเทศไทยจะเป็นผู้ผลิตและส่งออกยางพาราเป็นอันดับหนึ่งของโลก แต่เมื่อพูดถึงเรื่องราคา ไทยยังไม่สามารถกำหนดเองได้ เนื่องจากมีหลายประเทศหันมาปลูกยางพารากันมากขึ้น ปริมาณผลผลิตจึงล้นตลาด สภาวะการเช่นนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องหาทางออกเพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง สำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางหรือสกย.ได้จัดให้มีโครงการควบคุมปริมาณการผลิต ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกยางแบบผสมผสาน ลดจำนวนต้นยางให้เหลือไม่น้อยกว่า 40 ต้นต่อไร่ โดยให้ทุนสงเคราะห์เท่าเดิมคือไร่ละ 16,000 บาท เปลี่ยนแนวคิดการปลูกพืชเชิงเดี่ยว มาปลูกพืชร่วมกับพืชชนิดอื่น หรือทำปศุสัตว์ ทำประมง เพื่อลดค่าใช้จ่าย สร้างรายได้หมุนเวียนตลอดปี
ลุงคิดว่าต้นยางน่าจะถ้าปลูกน้อยเนี่ยต้นยางปลูกห่างเนี่ยคือต้นยางมันน่าจะโตได้ดี พอยางโตได้ดีแล้วผลผลิตของน้ำยางเนี่ยมันน่าจะออกได้ดีกว่าต้นยางที่เล็กเพราะฉะนั้น ประเด็นแรกคือได้น้ำยางดีกว่าและตอนที่ยางพาราแก่สามารถที่ตัดโค่นไม้เนี่ยไม้ต้นโตเนี่ยจะขายได้ราคาดีกว่าไม้ที่ต้นขนาดเล็กเพราะฉะนั้นเปรียบเทียบ ยาง ต้นน้อยเนี่ย ยางออกเยอะ เลยกับยางต้นยางเยอะเนี่ยยางออกน้อยสรุปว่าทั้งสองอย่างสองแปลงเนี่ยยางที่มีต้นน้อยเนี่ย ได้ประโยชน์น้ำยางมากกว่าและขายไม้ก็น่าจะได้มูลค่ามากกว่าด้วย
ลุงนิรันดร์สุวรรณโน เกษตรกรชาวสวนยางจังหวัดสงขลา เลือกทำสวนยางแบบผสมผสาน เพราะเห็นว่าการปลูกพืชหลากหลายชนิดนั้น สามารถสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวได้อย่างยาวนาน สวนยางหนึ่งไร่ของลุงนิรันดร์จึงมีทั้งพืชที่ให้ผลผลิตเร็วอย่างกล้วย มะละกอ ปลูกแซมช่วงรอต้นยางให้ผลผลิต มีไม้ป่าเศรษฐกิจเช่น ไม้ตะเคียนทอง พยุง พยอม มะฮอกกานี ยางนา และกระถินเทพาที่จะสร้างมูลค่าได้ในอีก 10-30 ปี ซึ่งให้ผลตอบแทนคุ้มค่ากว่าการขายไม้ยางพาราหลายเท่าตัว
ทำแบบผสมผสานน่าจะดีทั้งมูลค่าของมันและคุณค่าของมันคือให้คนได้ปลูกต้นไม้เนี่ยคุณค่ามันคือปลูกต้นไม้และสิ่งแวดล้อมมันน่าจะดีขึ้นส่วนมูลค่าเหมือนที่ลุงบอกว่าจะปลูกไม้ไว้ใช้สอยในระยะยาวคือ คิดว่าไม้นี้สัก20 ปีมันก็สามารถจะตัดโค่นพร้อมกับยาง ที่อาจจะอายุสัก30 ปีถ้า30 ปีคิด คิดถึงมูลค่าของไม้เนี่ย ลุงคิดว่าน่าจะได้ มากกว่าที่เราจะทำยางพาราอย่างเดียว และอีกประเด็นสำคัญคือเป็นเงิน เก็บหรือเงินออมให้กับลูกกับหลานได้ด้วยแทนที่เราจะขายไม้ยางอย่างเดียว เราจะสามารถขายไม้ ที่เราปลูกไว้ไม้เศรษฐกิจเนี่ยมันน่าจะได้เยอะกว่ายางเป็นการเพิ่มมูลค่าและรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยแทนที่จะขายที่ดินเนี่ยมันน่าจะขายไม้นี่ก็น่าจะพอเพียงกับการขาย ดีกว่าขายที่ดินอีกเยอะ
การทำสวนยางแบบผสมผสานที่มีไม้ผลชนิดอื่นหรือมีไม้ป่าเศรษฐกิจร่วมด้วยนี้นับเป็นการสร้างมรดกสืบทอดให้กับลูกหลานได้มีกินมีใช้ในอนาคต นอกเหนือจากการเก็บเกี่ยวผลผลิตยางเปรียบเสมือนการออมเงินไว้กับต้นไม้ซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ทำให้เกษตรกรชาวสวนยางดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพมีรายได้มั่นคงยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง